ไปไล่ดูข่าวที่เวียดนามเขาอนุมัติทำ Entertainment Complex เนาะหลายคนก็แบบเสียดายเสียดาย เอ้างงมาก
คือคืออย่างนี้อ่าพอมีข่าวออกมาแล้วมีคนออกมาว่าบอกว่าเสียดายเนี่ยนะคะ
ครับ
คนอีกจำนวนหนึ่งก็บอกว่าประเทศไทยอ่ะทำไม่ได้หรอกให้ประเทศอื่นเขาทำไปเถอะเพราะนักการเมืองประเทศไทยมันเลวมันโกงเดี๋ยวนักการเมืองมันจะมาฟอกเงิน
อืม อืมอืมอืม อา เออ <laughs> กฎหมายไทยมันยังไม่เฮี้ยบพอเท่าเวียดนาม
ใช่ คนไทยไม่มีวินัย
เออ
คนไทยยัง
ครับ
จิตใจไม่สูงประเทศอื่นคนเขาจิตใจสูงเขาไม่ตกเป็นเหยื่อการพนัน
ครับ เออ ครับ
ของคนไทยอ่ะเราจะต้องบ่มเพาะขัดเกลากันอีกสัก
เออ
หนึ่งพันปีแล้วค่อยทำ รอให้นักการเมืองใจซื่อมือสะอาด
<laughs> เออ
จุติขึ้นมาบนโลกใบนี้
เออ
อุแวะอุแวะออกจากท้องแม่แล้วก็เดินอะไรนะมีดอกไม้ธูปเทียนติดตัวมาด้วย
เออ เออ นะครับค่อยทำเนาะ
นะถึงวันนั้นค่อยทำไม่เราไม่ต้องสร้าง
มัน
Entertainment Complex ค่ะ
ยังไงครับ
เราสร้างวัดแทน เพราะวัดเนี่ยก็ทำรายได้มหาศาลนะคะจากการที่
<laughs> รับบริจาค
รัฐมนตรีสุชาติตันเจริญเข้าไปตรวจสอบวัดต่างๆล่าสุดวัดพระบาทน้ำพุเห็นไหม
เออ เออ ครับ ครับ
เออพี่แขกว่าจริงๆแล้วนี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์นะ
ครับ
วัดเราเนี่ยเป็นทั้งแหล่งฟอกเงินแหล่งทำเงิน
อืม
แหล่ง สีกามิจฉาชีพ
<laughs> มาเต็มจริง ๆ นะครับเออ
เออเราเราเราไม่ต้องมี Entertainment Complex นะคะ
เออ
เราก็มีเอ่อวัดเป็น
ๆวัดคอมเพล็กซ์ <laughs> อะ
<laughs> Complex ไม่เป็นไรคุณพงษ์เราก็อยู่กันแบบนี้แหละ
อืม เนาะ
เก็บผักเก็บหญ้าขายไป
<chuckles> ตอนสมัยยิ่งลักษณ์ก็ไม่เอารถไฟความเร็วสูง
ขุดเห็นไหมดิฉันไปเชียงใหม่ดิฉันก็ไปขุดจิ้งหรีดกินคุณก็เห็นอยู่
อ้าวเหรอปลูกข้าวด้วยไหม?
ดิฉันไปขุดจิ้งหลงจิ้งหรีดหาแมลงกินแล้วก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะคุณพงษ์
<chuckles> ครับ อยู่
นะ
ๆ กันไปแบบนี้
ค่าแรงสามร้อยบาทกันไปแล้วก็
เออ ตก เออ
พอเราเก็บเงินได้เราก็ซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวเวียดนาม
เออ เวียดนามสร้างแล้วสิงคโปร์กำลังจะสร้างแห่งที่สอง
ค่ะ
เอ่อ ตอนนี้ไทยตกขบวนรถ เอ่อ รถด่วนแห่งความเจริญเนี่ย สอง รอบแล้วนะ ตอนสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ค่ะ
รถไฟความเร็วสูง ก็ เอ่อ ถนนลูกรังต้องหมดก่อน
อืม
สมัย เอ่อ รัฐบาลแพทองธาร Entertainment Complex